การที่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของสิ่งที่ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองท่านเรียกรวมๆกันว่าบวรโดยมีศิลปะและวัฒนธรรมไทยเป็นตัวเชื่อมโยงทั้ง3สิ่งนี้เข้าหากันนั้นทำให้กลายมาเป็นทั้งเป้าหมายในชีวิตและแรงบันดาลใจในการเลือกที่จะเดินบนเส้นทางสายศิลปะของท่าน
บ้านวัดโรงเรียนคือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวผม ในซีกของพรสวรรค์ผมอาจจะมีอยู่ แต่สิ่งที่เป็นพรแสวงก็คือสังคมสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวผมมันกระตุ้นเตือนทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำงานศิลปะวัฒนธรรมอยากจะเขียนรูปโดยมีศาสนาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ
ไม่เพียงเท่านั้นโชคชะตายังได้นำพาให้ท่านได้มีโอกาสเรียนรู้งานทางด้านจิตรกรรมไทยกับครูเหมเวชกรก่อนจะตัดสินใจเข้าเรียนที่โรงเรียนเพาะช่างและมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อเป็นบันไดต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ความเป็นศิลปินในอนาคต
คุณลุงเหมเวชกรเข้ามาในครอบครัวของผมด้วยการที่ท่านชอบเล่นดนตรีไทยแล้วก็ตั้งวงเล่นดนตรีไทยกันก็เป็นที่มาทำให้ผมได้ครูอีกคนที่สำคัญนอกจากพ่อแม่ ท่านเหมเริ่มบทเรียนที่หนึ่งให้ผมเขียนท้องฟ้าอย่างเดียว3 เดือนเขียนต้นไม้อย่างเดียว3 เดือนเขียนแม่น้ำลำคลองสิ่งแวดล้อม3 เดือนแล้วค่อยมาเขียนคนและคนท่านจะมีให้เขียนแบบเจสเจอร์เขียนเป็นตัวการ์ตูนง่ายๆเนี่ยก็แสดงว่าครูเหมเนี่ยให้ทฤษฎีอะไรมากมาย ครูเหมได้สอนได้ชี้แนะว่าความจริงความดีความงามคือผลลัพธ์ที่ศาสนาศิลปะวัฒนธรรมให้กับมนุษย์ผมจึงแน่ใจว่าผมต้องเรียนศิลปะแน่นอนจึงเป็นเหตุให้เข้าเรียนเพาะช่าง
แต่ประสบการณ์บางอย่างในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนเพาะช่างนี้เองที่ได้กลายเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันสำคัญโดยมีเป้าหมายในการเป็นศิลปินที่ทุกคนต้องให้การยอมรับ
เรียนอยู่เพาะช่าง2 ปีในแผนกฝึกหัดครูผมต้องออกฝึกสอนเขามองครูศิลปะกับครูพละศึกษาเนี่ยไม่มีเกียรติและไม่มีคุณค่าเพราะเขาไม่เห็นสาระในวงความรู้ใครก็ได้ที่จะสอนวิชาวาดเขียนผมอยู่ไม่ได้ละเทียบไปสอบเอนทรานเข้าศิลปากร
การสร้างสรรค์ศิลปะด้วยการใช้เทคนิคของงานจิตรกรรมสำหรับความคิดของอาจารย์ปรีชานั้นท่านมองว่าสามารถสะท้อนแนวความคิดและความต้องการของศิลปินได้ดีกว่าเทคนิคอื่นๆนั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมท่านจึงใช้การวาดภาพในการสร้างสรรค์ผลงานมาเกือบตลอดทั้งชีวิต
ผมก็ success หรือประทับใจกับงานจิตรกรรมมากเพราะว่าจิตรกรรมเนี่ยใช้เรียกมิติรวม perspective ระยะหน้าหลังการซ้อนภาพ เอาสิ่งที่เป็นประติมากรรม 3-4 มิติเนี่ยมาแผ่ระนาบอยู่บนกระดาษแบนๆผมถึงยกย่องงานจิตรกรรม
ปณิธานในการเป็นศิลปินของท่านไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองเท่านั้น แต่ยังต้องมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเสริม เพื่อช่วยสร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในวงการศิลปะของไทยด้วย
เราสอนให้คนเป็นศิลปินสร้างในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยอธิบายสิ่งที่ทำเนี่ยสื่อสารให้คนเข้าใจ ศิลปินต้องสร้างอัตลักษณ์ตัวเองในการสร้างความจริงความดีความงามที่ไม่เหมือนกันแต่มีความบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจเป็นตัวกำหนดรู้และเมื่อสร้างแล้วเราต้องพยายามถ่ายทอดสิ่งที่ทำแสดงเผยแพร่และต้องสั่งสอนชี้แนะอธิบายให้คนในเมืองไทยเข้าใจให้ได้เมื่อเขาเข้าใจเขาจะได้รู้คุณค่ายอมรับเรา
ผลงานศิลปะที่ได้รับการรังสรรค์ขึ้นในแต่ละช่วงชีวิต ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ภายในศูนย์ศิลป์ทั้ง 3 แห่งของท่าน อันประกอบด้วย ศูนย์ศิลป์แสงเงา ศูนย์ศิลป์แสงธรรมสุวรรณภูมิ และศูนย์ศิลป์แสงธรรมใจพอเพียง
ศูนย์ศิลป์แสงเงาผมก็ทำเรื่องกฎธรรมชาติกฎบวรแล้วก็ถอดมาเป็นภาพส่วนหอศิลป์แสงธรรมสุวรรณภูมิก็10ประเทศอาเซียนศูนย์ศิลป์แสงธรรมใจพอเพียงก็คือศาสตร์พระราชาของในหลวงนี่เป็นเหตุของการเกิดงานขึ้นมา3ชุดมันเอามารวมกันไม่ได้เพราะมันคนละประเด็น
ปัจจุบันอาจารย์ปรีชาเถาทองยังมีแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะให้มีความทันสมัยภายใต้โลกของเทคโนโลยีดิจิตัล นี่จึงนับเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างครั้งสำคัญในการเป็นศิลปินของท่าน
นำเอางานศิลปะเก่าๆของผมเนี่ยมาถอดบทเรียนและหาวิธีง่ายๆเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าใจศิลปะโดยใช้มีเดีย โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์แต่ต้องมีกลเม็ดมีกลวิธีในการทำมันไม่ใช่ศิลปะแบบเขียนบนแคนวาสแบบเดิมอีกแล้ว จุดหมายเหมือนเดิมคือทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของชาติแต่วิธีการเปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนอุดมการณ์เหมือนเดิม
ในมุมมองของศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองเกี่ยวกับวิกฤตการระบาดของไวรัสโควิด -19 ท่านเชื่อว่าเป็นผลมาจากการไร้ซึ่งคุณธรรมของมนุษย์ และเมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมหนีไม่พ้นที่จะต้องพบเจอกับพิษภัยของโรคร้ายหรือภัยพิบัติต่างๆ ตราบเท่าที่จิตใจของเรายังคงแปดเปื้อนไปด้วยความโลภและความเกลียดชังซึ่งกันและกัน คุณธรรมเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่ทำให้คนรู้จักตัวเอง รู้จักรักคนอื่น และเมื่อเรารักคนอื่น ศีลห้าก็จะปรากฏขึ้นมาในใจทันที จะช่วยลดความเป็นอัตตา ลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง หากมนุษย์ได้คุณธรรมกลับมา โลกาย่อมสันติสุข